ภาพล่าสุดเจ้าคุณพระสินีนาฏที่เยอรมนีกับยิ้มสดใสยังคงทำงานในเบื้องหลังเพจแฟนคลับเผยภาพล่าสุดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีที่เยอรมนีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเก้า ปีเผยยังคงทำงานภาพเบื้องหลังในการสนับสนุนพระศาสนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้ออกมาเผยภาพล่าสุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปีในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมระบุว่า เนื่องด้วยวันนี้ ยี่สิบหก มกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิด สามสิบเก้า ปีพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จึงขอนำภาพท่านเจ้าคุณพระ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโดยท่านยังคงทำงานภาคเบื้องหลังในการสนับสนุนพระศาสนาการศึกษาการเรียนการสอนบาลีอยู่เป็นนิจโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกอภิดลบันดาลให้ท่านเจ้าคุณพระพบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นหนึ่งในกำลังแรงกำลังใจของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยในโพสต์ดังกล่าวเผยให้เห็นภาพของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ยังคงมีรอยยิ้มสดใส ขณะทำงานเบื้องหลังในการสนับสนุนพระศาสนาที่